ดค่
คุณมด
คุณ
ะ
ค่ะ
มดกับคุณ
อืมจากแพนราชเทวี
ค่ะ
ผมนี่
วันนี้มากับสินค้าอะไรคะ
จริงๆเป็นสินค้าในคลินิกค่ะ แต่ว่าเราอ่ะอยากมาปักตะกร้าค่ะ
อ๋อ
เป็นขายอยู่แล้วในแพนราชเทวีกรุ๊ปก็คือราชเทวีคลินิก แล้วก็แพนคลินิกค่ะ เป็นสินค้าแบบหยุดความคันค่ะ ในที่นี้มีใครคันบ้างไหมคะ
เอ๊ะ ทำไม
คันไหมคะ
ทำไมชื่อมดอ่ะ
อ๋อ ทำไมอ่ะ
มันไม่ตรงอ่ะ
ตอนเคยมดนะคะ เคยตัวมดมดอยู่
เหรอ
ค่ะ
เคยคันไหม
คันค่ะ
เคยค่ะ
คันค่ะ มีมีคันหลายประเภทค่ะ เดี๋ยวดูในตะกร้าเลย
เออ ครับอันนี้อันนี้อันนี้
พอเริ่มต้น <laughs> ที่สุด
ครับผม easy easy
ค่ะ ก็ เป็นสินค้ากลุ่ม Easy ที่ชื่อ
easy shooting gel
Easy ก็คืออยากให้แก้คันแล้วก็รู้สึกเบาสบายผิว
แก้คัน
ก็เลยเป็นแบรนด์นี้นะคะ
อืม
ก็ขายในคลินิกและร้านขายยา
ต้องมีติดต้องมีติดกระเป๋าเนี่ยนะ
partner ใช่ใช่ค่ะ เพราะว่านี้
เหมือนเหมือนพวกบัวหิมะ
มา
บัวหิมะ
เดี๋ยวนะมันมีมันมีกี่ชิ้นบ้าง
ไม่มัน มันเป็นประเทศเหมือนยาหมองยาหมองอะไรสมัยนั้น
ใช่ แต่ว่าของเราเป็นเจล เจล เจลฮิมเจล
อ่าเป็นเจล
เจลค่ะเป็นเจล
ตัวนี้แก้คันอะไรนะคะ
แก้ทุกอย่าง
อันนี้ แก้แพ้ แก้ระคายเคือง
เหมือน
ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า อะไรตอนเนี้ย
สมมติถ้าเป็นผื่น
อากาศเปลี่ยนอะไรได้หมดเลย ใช่ กลิ่นก็เป็นสารสกัดจากธรรมชาติทุกอย่างเลยค่ะ คุณธัญญา ก็คือเอ่อเป็น เป็น ไม่ได้ ไม่ได้ใส่น้ำหอมอะไรใดๆอะค่ะ
เดี๋ยวไปดมนี่คือจริงๆมันต้องมีติดกระเป๋านะเนี่ย
ใช่ค่ะอันนี้พกให้ลูกไปโรงเรียนเวลาลูกอยู่ๆก็คันขึ้นมาไม่มีสาเหตุอ่ะต้องวิ่งมารับกลับพาไปโรง
จริงๆแล้วอ่ะ
สมมติยุงกัด
พยาบาลเนี้ย เราให้เขาทาก่อนเลย
ได้
ให้คุณครูอะไรก็ได้ ใช่
อืม
อืม
เพราะว่ามันเป็นสารสกัดอะค่ะ มันมีพวกกลุ่มที่เป็น skin barrier พวกผิวอะไรเงี้ยค่ะ พวก
เท่าไหร่เนี่ย
อนุพันธ์วิตามิน บี
มดกัดก็ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ ให้ให้หนูจับ
ทำไมชื่อมดอ่ะอือกัด
ราคาเท่าไหร่คะ
เออ ราคาเท่าไหร่
อันนี้ที่ตะกร้าปกติ สองร้อยเก้าสิบห้า บาท แต่ว่าเรามีเซตเซตอีกเซตหนึ่งที่แถมกับพวกพวกที่แบบน้ำมันกระเด็นอีกตัวหนึ่งอะค่ะ
อ๋
อ๋อเหรอ
ใช่แบบผัด
อ
ทำกับข้าว
บะหมี่มาเฟียทำกับข้าวอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้
แล้วอันเนี้ยเป็นแคมปิ้งก็คือไปด้วยได้ด้วยกันค่ะคุณเป๊ก
อันนี้ถ้าเกิดว่าโดนความร้อนน้ำมันกระเด็นใส่หรือ
ใช่ใช่
ก็บอกแล้วไงเหมือนโบฮิโมทุกอย่างอ่ะถ้ารวมกันเนี่ย
ว่า น้ำร้อนลวกได้ไหมอ่ะ
มะ
อู้
ได้เลยค่ะ
มันแทนแทน
พวกผู้พองพวกตุ่มอะไรเงี้ย
คุณสมบัติเหมือนกัน
ค่ะได้หมดเลย
สำหรับแม่บ้าน
ใช่ค่ะสำหรับแคมปิ้งก็ได้ค่ะ
อืม
เซ็ตยังไงนะ
เซตนี้นะคะ เซตนี้ปกติ ห้าร้อยห้าสิบ อันเนี้ยเหลือแค่ก็คือเอ่อหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ร้อยเก้าเก้า
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ คือแบบอยากมาโปรโมทในใน
บ้านขอใส่เพิ่ม
TikTok ตะกร้าของคุณธัญญาคุณเป๊กเลย
ทำเอาสังคมอีกแล้วอ่ะคุณพี่
นี่ค่ะร้อย
คือไม่ได้อะไรหรอคะ
ใช่ไหมครับ
<laughs> ไม่ได้อะไรค่ะ
ลวก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
กระเด็นนะคะ
ใช่เป็นตุ่มเป็นอะไรแบบตุ่มแดงพวกแบบ
แพ้
แผลแผลอะไรเงี้ยจริงๆเราใช้เลเซอร์ในคลินิกค่ะเหมือนกับแบบคนที่เป็นผิวสะเก็ดเป็นถลอกเนี้ยค่ะใช่
มันต้องมีติดกระเป๋าอ่ะอันเนี้ย ต้องมีติดกระเป๋าฮะนั่นอะไรเนาะสีส้มๆอ่ะ
แล้วก็มีมีแล้วมีอีกชุดหนึ่งเนาะ
อันนั้นแหละค่ะก็คือสีส้มเนี่ยค่ะ
ก็อ่าอันอันนี้อีกชุด
ค่ะ
อ๋อ
หนึ่งนี่คืออันนี้อีกชุดหนึ่งครับ
และนี่คืออะไรเอ่ย
อัน
อ่าสู้คู่นี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้เป็นสายแบบคันเกาหัวคันหัวค่ะ
คันคนที่แบบคันหนังศีรษะเป็น่รังแค
ใช ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ความมันส่วนเกิน
ไอ้ไอ้ไอ้คันศีรษะนี่ปกติเขาเรียกอะไรนะ
สันตุ
ไม่ไม่ขนาดนั้น
เป็นเป็นตุ่มตุ่มตุ่มสิวอะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะหรือว่าผมงอกแล้วคันนะคะย้อมหัว
อืม
คันก็ได้ค่ะ
อะไรนะ
อันอันนี้ย้อมไหมคะไม่ได้ย้อม
ยอม
<laughs> ทาทาก่อนย้อมก็ได้นะคะ
อ๋อเหรอ
พวก biker พวกเอ่อที่ออกกำลัง outdoor เยอะๆเลยก็ได้ค่ะ
และอันนี้ล่ะคะ
อันนี้จะเป็นเนื้อบามค่ะ
วิตามินอย่างเดียวใช่
จะเป็นทาพวกแมลงสัตว์กัดต่อยอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
นี่แหละอันนี้มันเป็นเป็นเป็นพวกนั้นหมดธัญญาที่พี่บอกอ่ะจริงๆ
เป็นอโรมา
อ่า
มันต้องมีพกไว้
ใช่
ใช่ค่ะ
ทุกแม่
และที่เป็นบาร์นี่คือไงครับ เหมือนกัน
บาล์มนี่ก็การแมลงสัตว์กัดต่อยทุกอย่างเลยอะค่ะเป็นกลิ่นอโร
ทา
คู่คู่นี้เท่าไหร่ครับคู่นี้ราคา
มา
หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะ
โอ้โห มีใครได้ถูกวันนี้ไหมครับขิงมาหน่อยขิงมาหน่อย
มีคนถามว่าผื่นแพ้อาหารใช้ได้ไหมคะ
ไม่ไม่มี
ผื่นแพ้อาหาร
ตัวนี้แสดงว่าตัวนี้
<laughs> ได้ได้ค่ะ
ใช่
จะเป็นตัวเจลจะใช้ตัวเจล
ได้ค่ะ เป็นตัวเจลมันดีตรงที่ว่ามันซึมเลยมันไม่เหนอะหนะ
อืม
อันนี้สูตร
ชื่ออะไรอ่ะ
อันไหนคะ
Easy Smoothie Gel ครับ
Easy ค่ะ Easy Easy
นี่
Easy Easy มาแล้วจ้า
อ่า
อย่างนั้นเหรอ
พี่คันตรงไหนอ่ะ
อ่าคันตรงไหนอ่ะ อืม
มดทำเองเหรอ
อ่ามันเป็นก็เป็นก็อยู่ในคลินิกค่ะใช่ค่ะจริงๆเป็นแพทย์ผิวหนังอเมริกันบอร์ดเป็นคนคิดแล้วก็เขาให้สั่งให้มดทำค่ะ
มาจากแผ่นคลินิก
ของแพนของแพนและเทวี่แพนคลินิก
ใช ใช่ค่ะค่ะ
อืมแต่ซื้อที่นี้นะคะซื้อ
อืม
ซื้อแต่กดในตะกร้านะคะเพราะว่าที่ที่ที่นี้เท่านั้นที่
คือที่นี้กด ก้า
เฮ้ยอันเนี้ย
ที่ราคาพิเศษจริงๆค่ะ
บอกตรงนะซื้อไอ้เนี่ยอีไอ้กันแพ้สัตว์กัดต่อยกับไอ้ น้ำร้อนพุพองเนี่ยต้องต้องพกไว้
ค่ะ
เนาะเผื่อมีอุบัติเหตุ
อืม
ใช่
ทันทีทันด่วนนะคะมีคนถามว่าสองตะกร้าต่างกันยังไงเดี๋ยวเราอธิบายอีกรอบหนึ่งนะ
ค่ะได้
อ่า
คะ
ค่ะ
คุณมดอธิบายอีกรอบ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ตะกร้าตะกร้าแรกนะคะก็จะเป็นเรื่องของตัวเจลอะค่ะเจลเป็นเจลลดการแพ้ผื่นแพ้มลภาวะภูมิแพ้จากอากาศอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คือเกิดการเห่อการแดงอะค่ะตัวนี้ก็คือสามารถทาได้ทันทีนะคะทาผื่นผ้าอ้อมเด็กก็ได้หรือว่าคนแก่ก็ได้ที่แบบเออเป็นแบบพวกที่นุ่งแพมเพิร์สนะคะได้หมดเลยตั้งแต่เด็กผู้ใหญ่ได้หมดเลยค่ะอันนี้ค่ะแล้วก็จะแถมตัวที่เอ่อไม่แถมขอโทษค่ะเพิ่มเพิ่มเป็นเซตสำหรับน้ำน้ำมันกระเด็นนะคะตัวนี้จะสมานผิวแล้วก็ช่วยแบบเรื่องของเอ่อการฟื้นฟูผิวไม่ให้ผิวแบบที่มันเป็นตุ่มเป็นเป็นแผลถลอกหรือว่าพวกน้ำน้ำร้อนลวกอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ เซตนี้ใช่ใช่ทอดทอดของอะไรเงี้ยเรา ใช้ได้หมดเลย
และนี่คือราคา
ไอซ์
ก็จากห้าร้อยห้าสิบเหลือแล้วเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้น
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะจ๊
ค่ะ
ส
ะ
ใช่
องอันเหรอ
ใช่ค่ะ
จะเป็นคู่เลยค่ะจะได้สองชุดนี้ค่ะ
สองชิ้นไปเลยนะคะ ส่วนอีกหนึ่งตะกร้า
อีกหนึ่งตะกร้าก็จะเป็นเรื่องของคันศีรษะค่ะ หนังศีรษะบำรุงหนังศีรษะไม่ให้คัน
อันนี้มัน มันไม่ได้สระผมแล้วมั้งคันอ่ะ
ก็ก็สามารถหยอดหยอดได้เลย
ไม่พี่ บางคนอะ
บางบางคนหัว
ที่ทุกเวลา
บางคนบางคนมีหนังหัวแห้งบางคนเป็นหงอกก็คันบางคนผมคันก็
ผมแห้ง
ใช่
คัน
สะเก็ดสะเก็ดที่เป็นสะเก็ดอะเนาะ
ๆอ่าอ่าอ่า
ใช่
ใช่ค่ะ
บางคนเขามีปัญหา
ทำเคมีทำอะไรเยอะหรือว่า
ของเขา
วันนี้
outdoor ก็ได้ค่ะ
มุกหายไปเยอะเลย ลูกดูอยู่
อืม
อ๋อต้องเรียบร้อยพอต้องเรียบร้อย
อืม
แล้วอีกอันหนึ่งแมลงสัตว์กัดต่อยนะ
กูเห็นแวบๆแล้ว
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คะเป็นบาล์มนะคะทาเวลาสมมติว่าโดนยุงกัดโดนมดกัดโดน
อ่า
ใช่ค่ะ
แมลงสัตว์ตัวไหนกัดต่อยนะคะ
กัดต่อย ใช่ค่ะ
โทษนะ
บาล์ม
อ่า
ไม่ใช่พ่อ
น้ำมันเท้า
อ๋อ
Easy ค่ะ
Easy ค่ะ
อันนี้ร้อยเท่าไหร่นะคะ
เหลือร้อยห้าสิบเก้าบาทจากสองร้อยสิบสี่บาท
ร้อยห้า
สองอัน
สองอันใช่ค่ะ
เด็กน้อยก็ใช้ได้ใช่ไหมเด็ก
ใช่
ใช้ได้
ใช่
ใช้ได้ใช้ได้
ใช่ค่ะ
ใช้ได้ทั้งครอบครัว
ค่ะ
ไอ้อันนั้นมีประโยชน์แน่นอนนะไอ้ ผู้พองกับแมลงสัตว์กัดต่อยเนี่ย
จริงๆแทบจะทุกตัว
เราหาไม่ได้นะเวลาที่เราไป
หอมนะคะเป็นกลิ่นแบบยูคาลิปตัสบวกกับพวกกลิ่นเย็น
เย็นๆเนาะ
ไม่อันนี้เมื่อกี้มดไปกินปลาหมึกมาป่ะมืออ่ะ
หอมเย็นๆอ๋อไม่ใช่นะคะน่าจะอวนอยู่ในนี้อยู่แล้ว
อ๋อ
พี่พี่อาจจะได้กลิ่นจากปากตัวเองหรือเปล่าเมื่อกี้เรากินปลาหมึกกัน
เพิ่งเพิ่งไปแปรงฟันมา
แปรงตอนไหนอะ
เมื่อกี้เนี่ย
อู้ไวเชีย
ไว้สิ
อืม
มีลูกชิ้นต่อ
ค่ะอันนี้ช่วยกดตะกร้าด้วยค่ะ
ค่ะกดที่ตะกร้านะมีสองตะกร้านะคะทุกคนตะกร้าแรกก็คือใครเป็นผื่นคันแพ้ผ้าอ้อมเด็กก็ใช้ได้คนแก่ก็ใช้ได้นะคะก็จะเป็นหลอดนี้นะหลอดนี้แล้วก็หลอดที่สองอันนี้ก็คือถ้าโดนความร้อนพวกน้ำมันกระเด็นนะคะหรือว่าพวกน้ำร้อนลวกก๋วยเตี๋ยวหกใส่
ใช่ค่ะ ตุ่มแผลพุพอง
พุพองนะคะอย่างนี้โดนเอ่อแมงกะพรุนด้วยได้ไหม
อ่า
อุ้ย
ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
อ่าถ้าโดนแมงกะพรุนพกพาไว้นะเวลาจะไปทะเลเพราะว่า
ได้
พี่พี่เคยโดนแมงกะพรุนทั้งหน้าเลย
โห
เล่นบานาน่าโบ๊ทสมัยวัยรุ่น
ครับ
แล้วเป็นรอยไหมอะแม่
แล้วมัน มันตกกันแล้วมันแบบแมงกะพรุนคือเราจุ้มกับแมงกะพรุนเลยอะ
อุ้ยแล้วหน้าเป็นยังไงตอนนั้น
แสบมากแดงแต่ว่าเหมือนพอเราขึ้นไปบนฝั่งอ่ะเขาก็เหมือนเอาน้ำส้มสายชู
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็เอาใบอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
มาขยี้
เออเป็นคนทะเลแถวนั้น
อ่าคนทะเลเขาจะให้มา
ค่ะดีขึ้นเลยเย็น
อืม
ใช่
ก็ดีโชคดีมันไม่ใช่แมงกะพรุนไฟ
เนี่ยถ้าวันนั้นมีอีซี่น่ะ
นั่นไงทาเลยตกไปปุ๊บหยิบทาหายเล่นได้ต่อเลยใช
แม่ หายเลย
่
อ่ะอีมีผักบุ้งกับน้ำส้มสายชูนะ
ไม่มีตะกร้าหนึ่งเก้าเก้าคืออะไรครับ
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะตะกร้าแรกนะคะและตะกร้าที่สองนะ
ค่ะ
อ่าฮะ
ตะกร้าที่สองก็คือหยอดใส่ผม
แซมบัก
ใส่หนังศีรษะนะคะ
ยี่ห้ออื่นตลอด
นี่
Easy Easy
แล้วก็อันนี้ เป็นกระปุกเป็นบางค่ะถ้าเกิดว่าโดนแมลงสัตว์กัด
Easy Easy
ไอ้มานี่เฮียลูกชิ้นยังไม่มามึงแดกทั้งหมดแล้ว
ต่อย ตะกร้าที่สองร้อยเท่าไหร่นะ
ร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะจากสองร้อย
ร้อย ห้าสิบเก้าบา ทร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะเขาบอกกันว่าตะกร้าแรกจากหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหลือหนึ่งร้อยหกสิบเก้ากันเต็มเลย
ค่ะใช่
ว้าว
เพราะได้คูปองจาก TikTok นะคะ
สั่งเลยนะฮะ
ใช่ ส่งฟรีด้วย
นะคะตอนนี้แปดสิบแปดสิบบ้านค้างตะกร้าอยู่
อ๋อ
แปดสิบบ้านค้างตะกร้าอยู่นะ
ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
กดเลยนะครับกด confirm ด้วยนะ
เอาเขาค้างในการแล้วไปขอบคุณเขาทำไม
เอาเหรอ คุณนั้นช่วยกดลง
ฮะ
แสดงว่ายังไม่จ่าย
ใช่ใจหน่อยวันนี้ราคาดีๆทั้งนั้นเลยร้อยอ่อนๆกดง่าย
นะ ใช่
สั่งเลยนะครับ
ใช่ พยายามทำแบบราคา
เนี่ย
ทำราคาดี
เอาให้ถึงห้าเลิก
หนึ่งห้าเก้าแม่สู้
ได้แม่เอ้ย
ค่ะ
รถไปแม่เหรอ
จ้ะใช่แม่ค่ะ แม่เป็นแม่
เป็นแม่พี่เลยเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ เป็นแม่เป็นแม่ของลูกค่ะ
ๆแม่สู้ๆอ๋อ พี่อ้นกินรถด่วนอยู่นะจ๊ะแป๊บนึงนะรอพี่อ้นกินรถด่วนเสร็จแล้วเดี๋ยวกลับเข้าไลฟ์เนาะแป๊บนึง
ใครกินจ้าหน้าจอแน่นไปหมดฉันไม่รู้ลงตรงไหนจ้า น้องแอน
โอเคโอเค อย่าลืมนะครับอย่าลืมสั่งนะมันเป็นเซ็ตที่ทุกบ้านต้องมีนะเอาไว้ติดบ้านไว้
เลยค่ะ ใช่เหมือนประจำบ้านติดบ้านไว้ใช่ค่ะ
เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับติดบ้านไว้เลย
แล้วก็ตัวนี้มีอย.นะคะ แล้วก็มีแบบรับรองอะค่ะของ
ครับ อือฮึ
มีผลวิจัยเพราะว่าเราทำในคลินิกเอง
อ่าฮะแต่ละขนาดก็สามารถนำขึ้นเครื่องได้นำไปต่างจังหวัดได้เลยนะ
อ่า
ใช่ถ้าไม่เกินร้อยกรัม
ครับ อ่า
ค่ะ
มีปลายทางไหมคะ ไม่มี ไม่มีเนาะ
ไม่เกินไม่เกิน
มึงเกินไป
เอาชัวร์ชัวร์
ไม่เกิน
อะไรวะ
ไม่ไหวไหม
ไม่มีเก็บเงินปลายทางใช่ไหมคะ
ไม่มี
ไม่ม
ไม่มีค่ะ
ี
เอ็นดูผู้ประกอบการค่ะว่าตีกลับมาแล้ว
ฮะ
ทำไมอ่ะ
ของมันมันไม่เหมือนเดิม
อ่าอ่า
อ่า
ของไม่เหมือนเดิม
อ่าดูใกล้ๆดูใกล้ๆนะครับอันนี้สองตัว
โอ้กินกับอะไรอ่ะ
สองตัวนี้นะเอาไปเลยเอาไปเลยให้เลย สั่งปุ๊บนะครับต้องมีติดบ้านนะเผื่อเราไม่รู้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับเผื่อมีจริงๆบางบ้านมีพวกอะไรเขาเรียกแมลงอ่ะ
แล้วเขาแก้นานไหมล่ะ เอ๊ะหรือว่า
มันก็มีแพ้กันเยอะนะ
ใช่ใช่
ขอขอ
เดี๋ยว
แบบ
ขอดูใบ
นี้มัน
นอนไรฝุ่น
อันอื่นแทนก่อนไหมอ่ะ
ใช่ใช่
อะไรนี้ก็
ลูกชิ้น
ใช่
มีค่ะ
มันต้องขึ้นแน่นอน
ใช่ครับ
แม่บ้านเนี่ยต้องพกเลยค่ะจะเป็นหลอดเนี้ยเพราะว่าใช้ชีวิตประจำวันได้เลยค่ะ
อ่าฮะอันนี้ใช่ไหมครับ อ่าอันนี้
เนาะ
โดน
สำคัญ
เวลาทำกับข้าวเนาะ
เตารีดหน้าอะไรเงี้ยทำกับข้าว
ใช่
เออ
น้ำมันกระเด็นตัวนี้ก็ช่วย
เออ ใช่ไหมรีดผ้ารีดผ้าก็ได้เหมือนกันใช่ไหม
ได้
ได้ค่ะความร้อนคือได้หมด
จังหวะโบ๊ะบะ
ค่าเนาะ
เลย
จริงๆสำหรับผู้หญิงเนี่ยเหมาะมากสำหรับพวกผู้หญิงที่หนีบผม
อ่
ได้
บางทีโดน
ผม
า
หู
ว่าสะกิดกันบ่อยนะสะกิดบ่อยโดนหงโดนหูก็ทาได้เลย
บางทีโดนหู โดนนิ้ว
ช่างผมช่างผม
นะครับ
ใช่ค่ะควรพกไว้
ร้อยยี่สิบ
เนื้อเขามีกล้าไหม
ร้อยสิบบ้านยังไม่จ่ายเงินนะ
ร้อยยี่สิบบาทยังไม่จ่าย จ่ายเดี๋ยวนี้เฮ้ยไอ้หนู จ่ายด้วยลูก
ใครจ่ายใครจ่ายขอให้รวย
โอ้
เมื่อวันนี้น้อยจังเลย
สาธ
ขอให้รวุยทุกคนนะคะ
เก็บรักษายังไงแช่ตู้เย็นเหรอครับหรือว่ายังไงเอ่ย
ฮะ
ไว้ที่อุณหภูมิห้องอุ่นบ้านได้
จริงๆไว้ที่อุณหภูมิห้องไม่ไม่ร้อนมาก
แต่จะแช่เย็นก็ได้ถูกต้องไหม
ใช
ได้ค่ะได้ค่ะ
่
อ่า
อย่าไปอย่าไปไว้ในรถที่ตากแดดร้อนๆน่ะใช่ไหมคะ
ครับอ่าอ่าอ่า
ใช่ค่ะมันก็จะเหลวใช่
มันก็จะเสียนะครับ
ใช่เขาบอกว่ามีใช้ดีจริงๆค่ะ
อ๋อมีคนใช้เพราะว่าไปซื้อมาค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ซื้อในตะกร้านี่ถูกที่สุดเลยค่ะ
ย้ำราคาอีกหนึ่งรอบ
กดที่ตะกร้าเลย
อ่า
ตะกร้าแรกนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าหลายๆคนได้คูปองเหลืออยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้านะคะแล้วก็ตะกร้าที่สองเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ
ว้าว
โอนโอนโอนทำงานหน่อย
หนูไม่รู้จะแทรกตรงไหนเดี๋ยวหนูเข้าได้
เอาตรงนี้เลยมา
แหม
แก้วนี้แก้วตรงนู้น
ไม่เดี๋ยวหนูไปนั่งตรงนี้นะนั่งกับกับกับพี่เอ๊กับคุณพี่
เออ
เยี่ยมไหม
ฝากด้วยนะครับ Easy Smoothing Gel
นั่ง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 
อ้นไปนั่งนู้นแล้ว
นี่กล่องจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ
ค่ะ ก็ไม่ต้องกลัวเรื่องของอันนี้มันกันแพ้อยู่แล้วไม่ต้องกลัวแพ้หรือระคายเคืองเลยนะคะเพราะว่าเรากันการแพ้อยู่แล้ว
ไม่ มัน สุดท้ายแล้วอ้น
ใช่
ค่ะ
สุดท้ายแล้วมันปันอ่ะ
นี่ไง
ใช้ดีค่ะ ใช้ได้ตั้งแต่เด็กและผู้ใหญ่เลยถูกต้องไหมครับ
ค่ะสารสกัดทุกตัวก็มาจากธรรมชาติหมดเลย
มันยังนั่ง
อือฮึ
นะคะ
พี่ลุก
อือฮึ
เพราะมันเป็นสูตรอ่อนโยนนะคะ ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะสาร
ไม่รู้สิ
อ่าฮะ
สกัดจากธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะ
นั่งเลย
ใช่
พี่เอาไมค์มา
รับประกันเลย
ตัว balm ก็จะเป็นอโรมานะคะ จะมียูคาลิปตัส มี thyme oil ใช่ค่ะ
นี่เนาะ
มี Saint John's wort นะคะ
อ่า
พวกนี้จะลดแผลรอยแดงอะไรได้หมดเลย
ลูกแพ้ผ้าอ้อมก็ใช้อยู่อ๋อผ้าอ้อมมันจะมีซอกของเด็กอะเนาะใช่ไหมแดงแดง
ใช่ใช่
ใช่
แดงๆก็สามารถทา
ผื่นผ้าอ้อม
ใช่ใช่
ได้
ผื่นผ้าอ้อมใช่ค่ะ
อืมผื่นผ้าอ้อม
ก็คือเป็นแบบสามัญประจำบ้านไว้มีตู้สามัญ
ถูก
ใช่ใช่ใช่
ประจำบ้านไง
อ่า
ค่ะ
ก็อยู่กับยาแดงยาม่วงนั่นน่ะไว้ด้วยกัน
อืม
ใช่ใช่ตู้เดียวกันเลย
อ่ะมอบมอบมอบเลยเผื่อ
เพราะถ้าสมมติว่าไม่กดตะกร้าเดี๋ยวก็จะพูดว่ารู้งี้